สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็มาแนะนำบ้านพร้อมสวนนะคะ บนเนื้อที่ 3 ไร่ 1 งาน 77 ตารางวานะคะ ราคา 2,200,000 บาทค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบความสงบไม่วุ่นวายนะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะ มีน้ำมีไฟพร้อมนะคะ พร้อมสำหรับการพักอาศัยได้เลยค่ะทุกท่าน ห่างจากตัวเมืองสุพรรณบุรี 20 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตัวอำเภอ 2 กิโลเมตร เดินทางสะดวกสบายค่ะทุกท่าน บ้านสวนสวยๆนะคะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้วัดดอนบุผาราม อยู่ใกล้วัด ดอนบุผารามนะคะ อยู่ใกล้ตลาดศรีประจัน อยู่ใกล้โรงพยาบาลศรีประจันนะคะ อยู่ใกล้วัดเถรพายค่ะโฉนดครุฑแดงนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจนัดชมพื้นที่จริงได้นะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ 3 ไร่ 1 งาน 77 ตารางวา 2,200,000 บาทค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางเราขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ